มาวันนี้เนี่ยผมจะมาซ้อมเป็นโจรนะครับผมมาวันนี้ วันนี้เราอยากเป็นโจรเต็มตัวเว้ย เพราะว่าแม่งเงินดีมาเข้ามานะครับผมตำรวจมีหกคนบ้าไปแล้วตำรวจหกคน เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนนี่เรามีเพื่อนที่จะร่วมไปด้วยกัน ป้าวันนี้นะครับผมเรามีสาวไปด้วยเว้ยเอ้ย นี่สาวมีสาว
ลูกเกี่ยวอะไร
เป็นไงพาสาวไปเป็นโจรนี่ จอมโจรสองคนจอมโจรหัวแดง <laughs> แก๊งเราจอมโจรหัวแดง
ใช่คนตายไม่ใช่ตาย
อุ้ยแล้วดู
ไม่เคยเห็นงานศพที่กรุงเทพเลยแล้วเขามาอยู่บ้านกันเนี่ยมัวไปไหนคนคนตาย
ว้างตำรวจเยอะซะด้วย ไม่รู้ว่าผมจะรอดได้กี่ตานะเว้ย <laughs> รอดูรอดู เน่เน่ เชฟแต่ต้องบอกว่าตำรวจแม่งมีรถใหญ่ด้วย รอดยากชีพ มาเราเริ่มวิธีจกปูนกัน นี่วันนี้เราพาสาวมาจกปูนด้วยนะ
หนูเมื่อก่อนหนูเคยไปเรียนมอต้นอะไรนะ
ไป ไป ไปนี่อันนี้หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งแม่งมีบิ๊กไบค์
เดินไปยัง เสร็จแหละ
เชดหัวหน้าแก๊งแม่งมีบิ๊กไบค์ คือต้องบอกว่าจักรยานนี่คือหนีตำรวจช้ามากอ่ะคือเอาจริงวิ่งยังเร็วกว่านี่มันต้องซื้อมอไซค์แบบนี้เว้ย เอส พันเว้ย เชดอยากได้ เอส พันว่ะ อือเนี่ยถ้ามีมอไซค์เว้ยมันจะ หนีได้ไงจักรยานไม่ไหวอ่ะจักรยานหนีตำรวจไม่ทัน นี่เพื่อนเราเขา เฮ้ยใครขึ้นมา ใครขึ้นมาเฮ้ยตำรวจมา
สี่การเที่ยวกัน
ตำรวจมาตำรวจมาแล้ว ข้างหลังเต็มเลย
อ๋อตำรวจมาแล้วตำรวจมา
ไอ้ตำรวจมาแล้ว
อะไรอะแบบจูซี่จากไหนวะ
ตำรวจมาแล้ว โอ้กูโดนจับอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนจับ อะไรวะกูเพิ่งเป็นโจรตาแรกเองโอ้ โดนแล้วเหรอโอ้ โอ้ เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ต้องมีมอไซค์อ่ะ โอ้ อะไรวะ โดนง่ายเกินโอ้
แต่ว่าไม่ออกไป
โอ้ โหตำรวจมาอีกแล้ว ตำรวจยังเยอะอยู่ตำรวจยังเยอะอยู่เอ้ยเอ้ยขี่รถเล่นขี่รถเล่น เอา
แต่ว่าเราไปปั่นจักรยานเหมือนเดิมเถอะมอไซค์มันขับยากเกิน
โอ้ยติดโอ้โหขับมาไงติดเนี่ย เนี่ยเวียนอีกแล้วตำรวจเวียนอีกแล้ว ขยันเวียนเกิน โอ้ขยันเวียนเกินโอ้โหนี่ก็เฝ้ากันเลยนะ โอ้เฝ้ากันใหญ่ อื เอาเลยเหรอ อุ้ยตำรวจมาตำรวจมาอย่าเพิ่งกด <laughs> โอ้ยเอาแล้วด้วย มันมาแล้วอุ้ยเห็นแต่ไกลแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพาหนีก่อนพาหนีก่อน อุ้ย
กินกับอะไร
หัวแดงเหมือนกันหัวหน้าโจรหัวหน้าโจร โอเคนี่มันซ่องโจรชัดๆ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
โอ้ดูจักรยานดิโอ้โหมันปั่นไม่ทันกินเลยโอ้โห โอ้โหหนีใครได้เนี่ยโอ้โหเฮ้ยไปเอานุชก่อนโอเคโอเคไปเอานุชก่อน โอ้โหจักรยานช้ามาก
หัวแล้วน่ะ
ตำรวจเฮ้ยจ่าจ่าจ่าค่อยๆคุยกันจ่าค่อยๆคุยกันโอ้โห
คุยด้วย
จ่าแม่งไม่คุยด้วยเลย
กูกูไม่เข้าใจ เข้ามากูเป็นนักโทษเลยเฮียกูเกิด โก้กูกูเกิดในคุกเลยทำไงเนี่ย โก้กูเกิดในคุก โก้
อันนี้โตในคุกเหรอโตโตในคุก
กูเกิดในคุกไอ้เหี้ย
เด็กเด็กโตในคุกเหรอเนี่ย
กูเล่นเกมเอง กูมีที่อะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว
โอ้
หัวหน้าแก๊ง อย่าไปอย่าไป ไปกับหัวหน้าแก๊งแหละ
เออเธอไปกับหัวหน้าแก๊งเลย
ไปต้องไปจบข้างบนนะไปจบข้างบน
จ่าไม่คุยด้วยเลยอ่ะโอ้โห
คุยอะไร
ค่อยๆคุยกันก็ได้โถเอ้ยเราคนกันเองโถ จ่ารีบจับเกิน
ขับบนอ่ะจักรยานไม่มีป้ายทะเบียนจับนะ นะป้ายทะเบียนไม่ติดสำเนาคู่มือไม่มีผมจับนะ
นี่จักรยานโถคุณตำรวจจักรยานไม่มีทะเบียน
พอ ต้องมี
โอ้โห
มันจำเป็นครับ
อ้าวนี่หัวหน้าโจรเก่าผมมาเป็นตำรวจแล้ว หัวหน้าโจรเก่าเป็นตำรวจได้ไงเนี่ย โอ้ยนี่ไงนี่นี่นี่พามาดักแล้วนี่มาเป็น spy แทนแล้วตอนนี้เฮ้ยตำรวจจัดการคุณตำรวจ คุณตำรวจจัดการคุณตำรวจ เอาเลยคุณตำรวจเอาเลย เอาเลยเรียบร้อยโอ้โหคุณตำรวจแม่งโคตรแน่นอนนะ อี หรือว่าเราต้องปลอมตัววะจริงๆเราต้องปลอมตัวเว้ย นี่ เป็นพระแหมปลอมตัวก่อนเราต้องปลอมตัวเป็นพระเว้ยมันจะได้ดูเนียนนะเห็นไหมใครก็ไม่กล้าแล้วเอ้ยเอ้ย วิ่งไล่อะไรกัน โอเค โอเค โอเค
ปังเอาเอาเอา
แหมเดี๋ยวผู้หญิงนิ่งนี่
เรียบร้อย โยมอาตมามีกิจนิมนต์ อาตมา
ก็คือ
อาตมาต้องไปสวด
ทำงานอ่ะชอบดีมาก
ไปตรวจอะไรอ่ะ
เออ
ไปสวดอภิธรรมบ้าน
ตำรวจไม่ทำงานว่ะ
กำนัน
ทำไมต้องให้พระแบบอุ้ยห้ามโดนห้ามโดนตัวพระ
ครับ เฮ้ยจับตำรวจกันเองได้เปล่าวะคนเนี้ยจับได้ปะ
อุ้ยโยม อย่าใกล้อาตมา
แข่งเปล่าแข่งเปล่าเนี่ยรถว่าตามมา
อาตมา
เอ้ยโยมสีกา อย่าเข้าใกล้อาตมา
ห้ามห้ามโดนตัวอาตมานะเว้ย
<laughs> ทำไม <laughs> ทำไมในคุกวุ่นวายจังวะ ข้างในคุกเป็นโคตรวุ่นวายเลย คือตอนนี้ตำรวจแม่งเยอะเกินไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโหตำรวจเจ็ดคนกูจะไปหนียังไงวะ ตายอ่ะเฮ้ยมีคนวะมีคนเอาวะมีคนเอาวะ แล้วดูดิดูดิดูดิ โอ้โหตำรวจแม่งโคตรเยอะเฮ้ยหนึ่งสองสาม เหลือห้าคนแล้วเหลือห้าคนแล้ว เราต้องไปเซอร์เวย์ตำรวจก่อนเว้ยว่ามันมีคนเยอะไหม อ่า อ๋อนี่ไงมันจับอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราต้องซื้อมอเตอร์ไซค์วะ มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ห้าร้อยโอ้เท่ากับสองร้อยบาท เฮ้ยสองร้อยบาท นี่ตั้งแต่สรุปกูบวชพระมาเนี่ยกูยังไม่ได้ปล้นใครเลยกูมัวแต่ส่องตำรวจอยู่เฮ้ยตรงนู้นแม่งโจรเต็มเลยว่ะ เฮ้ยมอไซค์ใครวะ ขโมยมอไซค์ เจ๊มอไซค์แรงว่ะเฮ้ยอย่างน้อยก็มีมอไซค์เว้ยมารอบนี้แหละอืมต้องได้แล้ว เอามอไซค์หายอีกโอ้โห โอ้โห หายเร็วจังอะ เฮ้ยมันมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาตำรวจมา
กูรอดแล้ว
นี่ ไหนๆก็ทางโล่งแล้วเมื่อกี้เขาไล่จับกันอยู่นะนี่รอบนี้แหละ หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่เล่นเขาแล้วใส่สบงแล้วทรงพลัง <laughs> หลวงพี่ หลวงพี่มาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่ใกล้เรา โอ้โหข้างล่างโจรเต็มเลยข้างล่างโจรโคตรเยอะอะข้างล่างอะตำรวจน่าจะแบบยุ่งยุ่งอยู่ข้างล่างอยู่ หลวงพี่ออกลายแล้ว มาสิจ้าน้องแก้วจ้า หลวงพี่มีแต่จักรยานอีกแปดสิบกว่าวิ อ้าวสว่างแล้ว อุ้ยตำรวจมาตายห่าแล้ว ชีพหายแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไงครับ
ขึ้นขึ้นมาไหมพระขึ้นมาไหม
ไปด้วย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 
พระขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไปมอบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้พาไปมอบหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ผิดผิด เฮ้ย
เฮ้ย นี่พาไปมอบหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ พาพาหนีแค่นี้ เอาไปพาทำอย่างเงี้ยพาแบบเป็นคนไม่ดีเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง เมื่อเช้าอาตมาไปไปไปตักบาตรไปใส่บาตรแล้วใครไม่รู้ยัดอะไรให้อาตมาเนี่ยอาตมาไม่ผิดโยม
อ่าโอเค
โอ้โหรอดแบบบุดหวิด
เอามาวนต่อวนต่อเอาอะไร
รอดแบบรอดแบบบุดหวิด
อันเนี้ยปล้นมาห้าหกรอบแล้วชนะทุกครั้งเพราะว่าขับเออแบบปาดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมโยมใส่ชุดอะไรอะโยม
ชุดไอ้นี่ไงชุดสตาร์สตาร์บัคไง
ชุดสตาร์บัค
รถรถรถกูหน่อยรถกูหน่อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปโยม อืม อาตมารู้สึกปลอดภัย
ก็เป็นคนเจอก็เป็นโจรเหมือนกัน
อืมหน้าโรงพักเต็มเลย เดี๋ยวนี่ชุดสตาร์บัคจริงเหรอเนี่ยเอ๊ะสีเหมือนไม่ใช่นะ สีก็เหมือนไม่ใช่นะ
เผลอเผลอเผลอ ไม่ใช่เผลอเผลอไปกดเป็นไอ้นี่ไงเป็นตำรวจไง
<laughs>
แต่ว่าก็เป็นพนักงานสตาร์บัคไงอ่ะเป็นโจรเหมือนเดิม เนี่ยแบบฝึกมาสองวันแล้วโยเอ้ยฝึกมาสองวันแล้ว
โยม ฝึกมาสอนแล้วโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาเป็นพระรูปเดียว
เออเอ้ย
อาตอาตมาเป็นพระรูปเดียวพอ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยแต่เนี้ยเนี่ยเฮ้ย อยากเป็นนักเรียนอ่ะเบื่อแล้วเป็นตาบล็อกสตาร์บัค
มีชุดเหรอ
เออนี่แหละนี่แหละมา
อ่าโอ้โหไม่มีหัว
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง หลังหลังหลังอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เปล่า
ใช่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 
ไม่โดนหรอกเก่งเก่งเก่ง
<laughs> โยมค่อยๆคุยกันโยมค่อยๆคุยกันเอ้าไม่ใช่นี่หว่ากูสึกแล้วนี่หว่า <laughs> กูลืม
จะรอดแล้วจะรอดแล้วจะรอดแล้ว เฮ้ย
พี่หลาม
รอดแล้ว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 
ไม่นะ กูก็ไม่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน เอาปนต่อปนต่อคนไหนดี อุตส่าห์ฝึกมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
<laughs> ฝึกฝึกในการเป็นตำรวจ
เราจะไม่ชเราจะไม่ชนะได้ไง ไม่ฝึกฝึกเป็นโจรไงแบบทำหนีแบบ
<laughs> ฝึกเป็นโจรด้วย
อ้าวไม่ใช่หน้าโรงเรียนเลย หน้าโรงเรียนไง
เอ้าเราไม่ถึง
นักเรียนหัวละ
<laughs> พอดีเราเราเพิ่งบวชหน้าไฟให้กับ
อ๋ออ๋อบวชเนี่ย
ให้ ให้กับปู่เรามา
อ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยเธอเธอไปเลย
โอ้ย
โอ้โหสวนอีกแล้ว สวนอีกแล้ว
แต่แต่มันเก่งไงคนเรามันเก่งไง
อ๋อเมื่อกี้เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้มันยังไม่แดงเมื่อกี้มันยังไม่แดงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลัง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 เลยหลังสองเฮ้ยหลังสองคันอ่ะ
เอ้ยโหยเฉียวนิดเดียว เฉียวนิดเดียว เอ้ยมันดักมันดักมันดักอ๋อมันมันจะขับดักเอ้ยไม่
ดักเหรอมันดักเหรอ
เอ๊ะเหมือนมันไปเอาอีกคนนึงโอ้โหข้างในเต็มไปหมด มันน่าจะเริ่มไม่สนใจเราแล้วล่ะ
ข้างข้างในมีอะไรอ่ะ
ข้างในโจรเพียบไปหมด
โหมันทำกันวะ
เอ้ยนั่นหัวหน้าโจรเราหรือเปล่า
จบปูนกันมันอุ้ย
นั่นไงหัวหน้าโจรเรา
เฮ้ยโจรโจรโจร
เอ้ยหัวหน้าโอ้ย
ลงไปล่างดีกว่า ตอนแรกก็คือแบบตำรวจก็คือแบบ ตำรวจไม่ทำงานอะแบบนิ่งเฉยไม่แคร์
โอ้ยตอนเราเข้ามาตำรวจพึบไปหมด
กลาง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 นี่แหละอาตำรวจแบบจะมาจับเราอะ ตอนนี้โจรเพียบ
โอ้ย หน้าวัดหน้าวัดตำรวจเต็มหน้าวัดอ๋อมันไล่จับหน้าโรงเรียนอยู่
โอ้ยโอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจมามา
โอ้ย โอ้โหป่าเห็นเห็นโอ้โห โอ้โห
โอ้ยตำรวจมาตำรวจมาแล้ว
โอ้ยเฉียวเฉียวโอ้โดนดักอีก
ก็เรามันเก่งนะจะไม่แคร์อะไรอะเรา
โอ้โห กูรอดมาได้ยังไง โอ้ย เชดมีขับตัดด้วยเป็นไงเรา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  โอ้ยหลบแบบดิจิตอลโอ้ยตำรวจเจ็ดแปดคนเอาไม่ลงอะครับน้องๆโอ้ย โคตรโคตรโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
จับมันจับมันจับมัน
โอ้ยกูเกือบไม่รอดอีกนิดเดียว เกือบพากูมามอบตัวแล้วไหมล่ะ
รอดแล้วค่ะรอดแล้วไม่ไม่ทันแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โอ้โห
ไม่ว่าเมื่อเมื่อกี้กุญแจกูใช้ไม่ได้ปะ
รอดแล้ว โอ้ยรถรถพังพังพัง
บุก
เก่งไงเก่งไงมันแบบฝึกมานานไง้
โอ ยอุ้ยโอ้โหเกือบมอบแล้วไหมล่ะ
ขอเปลี่ยนคันก่อน
เมื่อกี้แปลกๆกันนะเมื่อกี้แปลกๆกันนะไอ้เหี้ย
ไม่แปลกไม่แปลก ก็แบบ เก่งไงเก่งไงแบบปาดหน้ามานานแล้วไง
เหี้ยแม่งกี่ตัวกี่ตัวเมื่อกี้โคตรเยอะ
เมื่อกี้แม่งขนขึ้นละ ตำรวจมาหลายคันแล้วด้วย
คิดว่าพามามอบตัวซะแล้ว
รอดได้ไงวะ แล้วคือกูรอดมาได้ไงวะแบบทั้งปะทั้งแบบทั้งย้อนอ่ะ
เย็ดเก้เพื่อนกูเยอะจัดเซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ย
เธอไปใกล้ๆหน่อยไม่ถึงโอ้ย อุ้ย
เฮ้ยตำรวจเยอะว่ะเซิร์ฟเนี้ย
อุ้ย
มันด้วยไอ้เหี้ยบอกเลย
แล้วคือกูรอดมาได้ไงวะ
ผมไม่ขึ้นได้ไงวะน่ะ ขึ้นไม่ได้
ไปไปไปเพื่อน
แล้วกูรอดมาได้ไงวะเนี่ยกูทั้งแบบทั้งปาดทั้งขับอ่ะ
<laughs> เฮ้ยฝีมือฝีมือนี่คือ
ฝีมือล้วนๆ
นักแข่งหญิงที่เก่งที่สุดในไทยบ้านนะครับผม
แล้วคือ แล้วคือเวลาเนี่ยแม่งเหลืออีกสามวิชนะแล้ว รถมันติด
<laughs> แล้วเมื่อกี้เราเหลืออีกตั้งหลายวิโอ้เกือบตาย หุย
แต่ว่ารอดไง ตำรวจไปไหนหมดวะ โจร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 มันขับมันขับบ้า
อืม
อุ้ยนักเรียนนักเรียนนักเรียน ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยสบาย
ขับชนแล้วด้วย
โอ้ข้างบน
อุ้ย
โจรโจรห้าตำรวจหนึ่ง
โอ้โห โอ้ยตำรวจตำรวจ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> ก็มาดิครับจะเอาหรือเปล่าครับก็มาดิครับ ผมจุ๊กเก่งอะครับ
เออตำรวจเนี่ย
เออเพื่อนผมจุ๊กเก่งอะครับพี่พี่จ่าก็มาดิครับ ถ้าพี่จ่าอยากเลื่อนยศอะพี่จ่าต้องจับผมไม่ได้อะครับพี่จ่าพี่จ่าอยากเลื่อนยศเปล่าครับนี่เป็นไงอะชะลอชะลอด้วยชะลอโชว์เธอ เธอเธอเธอ เอ้ยเอ้ย เยสเป็นไงล่ะครับจ่าจ่าไหวไหมครับไอ้นี่นี่มีจอดรอจ่าด้วย ไอ้ จุกโชว์ไปดีเป็นไงเรา เอ้ยจ่าจ่าเอ้ยจ่าเธอเธอโอ้เรียบร้อยกูเรียบร้อยเลยกู
โอ้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย
ลิ
อะไรยังไม่ได้จับเลย
มึงเข้าคุกได้ไงเนี่ยพี่ลิ
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
อ้าว พี่สาว
เฮ้ย
โอ้ย
โห
เฮ้ย ติดอ่ะล้อมันล้อมันเล็กอ่ะล้อมันติดอ่ะ
เกมเลย เกมอ่ะเกมอ่ะรอบนี้เกมอ่ะเกม
แค้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาเฮียเฉย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เว้ยเอ้ย
กูก็แค้นเหมือนกันกูก็แค้นเหมือนกัน
มาคือคือเมื่อกี้คือ
เดี๋ยวกูตั้งมอไซค์มาขับอย่างนี้แม่งเลย
เพื่อนเพื่อนกูอะมึงดูสภาพไอ้เหี้ยเพื่อนกูในเซิร์ฟนี้โคตรเยอะไอ้เหี้ย
เพื่อนแม่งแบบ หมดอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่
หกคนเหี้ยคือในเซิร์ฟเนี้ยเพื่อนอะ
รอบหน้ากูต้องแค้นละ
กูถามจริง
เพื่อนรวมหัวแบบจับเรา
ชิวๆเอาใหม่เอาใหม่
เงินไหม
อุ้ยอุ้ย อย่ามึงแค้นพี่อย่ามึงแค้น
ไปส่งของ
บ้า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 
เฮ้ย รู้สึกไอ้เหี้ยรับกูสัตว์โกงกู
เราเราจะไม่แพ้แล้วเออขึ้นอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ต้องไปเป็นนี่ก่อนนักเรียน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหกลางวันแสก
โอเคป่ะ ลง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  เป็นนักเรียนก่อนเป็นคนดี
ๆเอ้าทำไมเปลี่ยนไม่ได้อ่ะอ๋อหรือว่าเราใส่ชุดนี้อยู่
โอ้โห ชนชนลองลองชนลองล้างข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 ้างอ่ะ
<laughs>
ข้างข้างอ่ะพี่
เอ๊ะทำไมเปลี่ยนชุดไม่ได้อ่ะ หรือว่า
ลองลองเอาเดินเข้าไปเดินเข้าไป กดไหมกดไหมกด กดกดกด
กดไม่ติดอ่ะ
ต้อง
หรือว่าต้องไปเปลี่ยนอาชีพก่อนเหรอไม่เกี่ยว
มันบักป้ามันใส่เอ้ยยังไงนี่หว่า ก็ใส่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ใส่ข้างบนนะข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่ได้ <coughs>
ลูกบักบักอ่ะ
อุ้ย
ช่างมัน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 
เธอรอแป๊บโอเค
เออรอโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป จ้า
รอบนี้รอบนี้ไม่เอาแล้ว รอบรอบรอบนี้ไม่ลงภูเขาแล้ว เมื่อกี้ซ่าเกินไป โอ้
สวัสดีครับพี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฉียวหลังเฉียวหลังอุ้ย
ไม่ รอบนี้ไม่เอาแล้วนี่ขับลงเนินแล้วขึ้นไม่ได้ เจอเทคมาเทคมาเทคมา
ตำรวจพาหนี
เฮ้ย
เอ๊ะความที่เลย
เฮ้ยโคตรไอ้ตำรวจตำรวจพาโจรหนี
เฮ้ย มันตลกโจร
โอ้ข้างหน้าตำรวจเต็ม เจ็ดฟิวไอ้ วัดโอ้ไม่ใช่นี่หว่านั่นโจรเหมือนกัน หวัดดีหมวดอ้าวหมวดขับรถนะ หมวดขับรถให้โจรหมดแล้วเหรอ
ต้องต้องหลวงมันไปขับให้โจรอ่ะ
ไว้ไงผู้กอง ต้องไปปั่นต้อง
ยืนนิ่งเลย
ต้องปั่นต้องปั่น โอ้โห แก๊งนั้น
ข้างหน้ามีอะไรวะน่ะ
วิ่งลัดทุ่งไปนู่นเลยเหรอ
หน้าไอ้ตรงข้างหลังอ่ะเห็นไหมข้างหลังข้างข้างข้างอ่ะ โจรเต็ม พวกเดียวกัน
ใช่ใช่วิ่งลัดป่าไปเลย
สงสารตำรวจแม่งแม่งจับไม่ทันคนเลย
<laughs> โจรเยอะจัดเมืองนี้
แบบดีนะแบบรถคันอาร์อาร์แม่งแบบขับ ตำรวจสองคนจับไม่ทัน
เมืองนี้โจรเยอะจัด
อ่านี่ไงเนี่ย หายไฟเลย
อุ้ยโอ้รอเลย รอเลย โอ้รอเลยอะ
คราวเนี้ยไม่ไม่พลาดแน่นอน
ไม่ไป
เบื่อแล้วกินน้ำแดงนอกคุกอยากกินน้ำแดงในคุกแทน
นี่
อยากกินน้ำเบื่อเป็นคนดีแล้วอยากเป็นคน
เอาทำไมขึ้นไม่ได้โอเค
เบื่อเป็นคนดีแล้วอยากเป็นคนร้ายบ้าง เอ้า อะไรวะเนี่ย
เอางานเข้างานเข้าไปจ้า
อ๋อ เบื่อเป็นคนดีแล้วอยากเป็นคนร้ายว่ะ
สวัสดีครับหมวด
ขับย้อนตามไม่ทัน
โอ้ยออกมาจากคุกกันทั้งนั้นเลยสภาพนี้
มีโจรมือโปรกับแบบตำรวจมือโปรอยู่แบบในเซมเนี้ยคือแบบไม่รอดอ่ะ
อ๋อข้างบนมีตำรวจน่าจะหนึ่ง
ถ้าแบบมีโจรมือโปรกับ
หนึ่งคน
ถ้าถ้ามีโจรมือโปรกับแบบตำรวจมือโปรแบบอยู่ด้วยกันจะเป็นไงวะ
เอ๊ะ เอ้ยตำรวจนอกรีดนี่โอ้โหพาโจร <laughs> พาโจรหนี
ตำรวจมาก ตอนเข้ามาอึ้งแล้วแบบเจอแบบตำรวจมือโปรแบบ
โอ้ยดูยืนเลี้ยงแถวตำรวจยืนเลี้ยงแถวเฮ้ยนี่ด่านลอยหรือเปล่าเนี่ยตำรวจด่านลอยตำรวจอันนี้ด่านลอย
โอ๊ยกูทำได้ไงวะเนี่ย
โอเคจุกซ้ายจุกขวา เอาทางตันโอ้ยจุกออกได้อีกอะ
โอ้ ย สงสัยคอม
เอาเอาจี๊บผายแล้วจี๊บผายแล้วงานเข้ากูแล้ว คุณตำรวจใจเย็นค่อยๆคุยกันโอ้ เรียบร้อยเกมอีกแล้วกู โอ้แล้วมันยิงแม่นด้วยนะมันยิงคนขับก่อนด้วย
คนนี้เหรอเฮียคนนี้ก็มีหูอ่ะ
โอ้ โหจ่าค่อยๆคุยกันก็ได้โธ
แค้นอ่ะพี่เขาแค้นอ่ะ
่
เป็นไงเอาโดนจับได้ไงวะเมื่อกี้กูยังเห็นขี่รถสวนกูอยู่เลย
เดี๋ยว ไม่
ไม่ไม่ผม
ก็ก็มันมันติดไงมันมันติดอ่ะ
ผมผมตำรวจดีผมไม่จับผมพาน้องผมหนีอยู่ น้องมาน้องมึงโดนจับแบบโคตรโง่เลยน้อง
รอบ โคตรโง่เลย ตอนแรก รถพันอาอาขับยากมากขับแบบขับโคตรยากอะขับไม่ติดอ่ะ
อ๋อตอนนี้คือเก่งแล้วตอนนี้เก่งไปแล้ว
เมื่อวานแม่งซื้อพันอาอามาใช้แบบขับยาก ขับแล้วแบบมันม้วนอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ตำรวจอุ้ย อ้าวอ้าวตกไม่ได้ตกไม่ได้
เอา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 โอ้โหบักถนนเหรอเนี่ยอ๋อใต้สะพานก็มีปูน
อ้าวอ้าวอ้าว ถ้าแบบ ถ้าแบบมีจอมือโปรกับแบบตำรวจมือโปรแบบอยู่ด้วยกันคือแบบ เทพอะ
อืม
เปล่าค่ะ
รอเลยนะสารวัตร
ไม่มีอะไรนะ
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยสายไฟหมดแล้วบ้าง
โอ้ อันอันนี้อันนี้คือกลางแบบกลางกลางกลางแบบเลยอะดูข้างหลังดิ อะไรอะ
โอ้โห อุ๊ยไม่ถึง
อะไรอ่ะอ๋อ ตำรวจตำรวจข้างหน้าข้างหน้าตำรวจเร็วเร็ว
มันรอแล้วโอ๊ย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 ไม่ติดอ่ะ ไปก่อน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 
อย่าอย่า
ใจเย็นจ้าจ้าโถค่อยๆคุยกันใจเย็น โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ย
ไอคนเนี้ยที่แบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราบังให้เดี๋ยวเราบังให้เฮ้ยยังไงมันก็ยิงไม่โดน
คนแรกอะที่มันจะยิงอะ
โอ๊ยโอ๊ยตำรวจผมคนดีตำรวจผมคนดี
ไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเจอ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ น้องสาวผมเป็นคนดีคุณตำรวจ คุณตำรวจก็ใจร้ายเกิน
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งจับน้องสาวผม รอบนี้ ป่าผม
ได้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 เชื่อได้เชื่อได้
จัดไป อย่างนี้เราทำธุรกิจกันง่ายหน่อย คุณตำรวจ
เฮ้ย เชื่อจำเชื่อเชื่อตำรวจแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย
อย่างนี้เราได้ทำธุรกิจกันยาวๆคุณตำรวจ ย่านนี้เนี่ยผมรู้จักแทบทุกหมู่บ้าน
งานนี้
โอ้โหเต็มหน้าโรงพักไปหมด ใจเย็น หมวดพัน
ใจเย็นแล้วแก
ใจเย็นด้วยโอ้ใจเย็นใจเย็น อ้าวไม่มาจริงอ่ะโอ้ยเส้นใหญ่จัด สวัสดีเพื่อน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 ๆไม่ต้องห่วงนี่ เพื่อนเราเองพอดีเพื่อนเราเพิ่งสอบบรรจุได้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนายหนีเราทำไมเพื่อนเพื่อน อันนี้เพื่อนเราเองโอ้โห เฮ้ยโอ้โหนายสับตีนแตกเลยเหรอโอ้โหโอ้โห อ๋อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หัวหน้าโจรเราโอ้ย หัวหน้าโจรเก่ากูเรียบร้อยไปแล้ว โอ้
เส้นใหญ่จัด
โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะใน Thaiban city นะครับผมก็เข้ามาเจอกับน้าแบล็คได้นะครับผมอ่าส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย